สวัสดีค่ะ มาพบกับ HomeVisit และหญิง มาลิลีนะคะ วันนี้ค่ะหญิงพาทุกคนมาดูบ้านเดี่ยวหรู สอง ชั้น หรือว่าคฤหาสน์หรูค่ะ บนทำเลบางนาตราดนะคะทำเลอยู่ติดถนนใหญ่บางนาตราดเลยค่ะ แล้วก็มีบ้านเพียงแค่ เจ็ดสิบสาม หลังเท่านั้น ได้ความเป็นส่วนตัวค่ะ ฟังก์ชันบ้านนะคะ รองรับการอยู่อาศัยได้ทุกๆ generation ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โครงการแกรนด์บางกอกบูเลอวาร์ดบางนา กม สิบห้า ค่ะ บ้านเดี่ยวหรูซีรีส์ใหม่นะคะจาก เอส ซี เอสเสท ค่ะ location โครงการค่ะ อยู่ติดถนนใหญ่บางนาตราดอย่างที่บอกไปนะคะ อยู่ฝั่งขาเข้าค่ะทุกคน ช่วงบางนาตราด กม สิบห้า นะคะ อยู่ใกล้กับสนามบินสุวรรณภูมิค่ะ การเดินทางสามารถใช้ถนนหลักที่เป็นถนนบางนาตราดนะคะ เข้าออกเมืองได้สะดวกค่ะ หรือว่าจะไปใช้ทางด่วนบูรพาวิถีก็ง่ายเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนี้นะคะก็สามารถเดินทางเชื่อมไปถนนวงแหวนกาญจนาภิเษกได้ค่ะ จะไปทางภาคตะวันออกเนี่ยยิ่งสะดวกมากเลยค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับการใช้ชีวิต location นี้นะคะ มีทั้งเมกาบางนา อีเกียบางนา แล้วก็เซ็นทรัลวิลเลจนะคะ ไปซื้อข้าวซื้อของนะคะ เดินช้อปปิ้งหรือว่ารับประทานอาหารได้เลยค่ะ ครอบครัวไหนที่มีคุณลูกนะคะ อยากจะส่งเข้าโรงเรียนนานาชาติตรงนี้ก็มีให้เลือกหลายที่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น The American School of Bangkok ค่ะ โรงเรียนนานาชาติเวอร์โซ แล้วก็โรงเรียนนานาชาติไทยจีนค่ะ เจ็บป่วยไม่สบายนะคะ ก็มีโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐานให้เลือกใช้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลจุฬารัตน์สามอินเตอร์ค่ะ แล้วก็โรงพยาบาลปรินซ์สุวรรณภูมิค่ะ แกรนด์บางกอกบูเลอวาร์ดบางนา กม สิบห้า นะคะ ที่นี่เป็นคฤหาสน์หรูหลังใหญ่ค่ะ ที่ออกแบบโดยได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Palace of the Grand Master ค่ะ ซึ่งเป็นพระราชวังในสไตล์โกธิกที่มีเพียงไม่กี่แห่งในประเทศกรีซค่ะ โครงการพัฒนาบนแปลงที่ดินรวมประมาณ สามสิบห้า ไร่กว่าๆนะคะ แล้วก็มีบ้านเพียงแค่ เจ็ดสิบสาม หลังเท่านั้นค่ะ มีแบบบ้านให้เลือก สาม แบบนะคะ และที่นี่ค่ะ เอส ซี เขาก็ตั้งใจนะคะ ปรับดีไซน์ใหม่ค่ะ เป็นบ้านซีรีส์ใหม่ในสไตล์ Mediterranean Refinement Series ค่ะ บ้านทุกหลังโครงการติด solar rooftop ไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ก่อนจะพาทุกคนไปดูบ้านตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวหญิงพาดูพื้นที่ส่วนกลางที่อยู่ด้านหน้าโครงการตรงนี้กันก่อนค่ะ คลับเฮาส์ที่นี่ก็ดีไซน์ออกมาได้สวยมาก ๆ เลยค่ะ มีกลิ่นอายของความเป็นเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ ด้วยเส้นสายความโค้งต่างๆ ค่ะ แล้วเขาก็ดีไซน์ความเป็นธรรมชาติให้สอดแทรกอยู่ภายในคลับเฮาส์นะคะ มีพื้นที่สีเขียวด้านในแล้วก็ด้านข้างตรงนี้ค่ะ ชั้นล่างนะคะก็จะมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ค่ะ แยกสระเด็กสระผู้ใหญ่ไว้ให้เรียบร้อยค่ะ พร้อมจากุซซี่ด้วยนะคะ รวมถึงมีพื้นที่สวนสีเขียว แล้วก็พื้นที่สำหรับเด็กเล่นตรงนี้ค่ะ ส่วนด้านในนะคะก็จะเป็น grand lobby ค่ะ เป็นพื้นที่สำหรับรองรับแขกเวลามาเจอเรานะคะ ไม่อยากให้เข้าบ้านก็เชิญมาที่นี่ก่อนได้เลยค่ะ ชั้น สอง ค่ะ จะเป็นห้องฟิตเนสพร้อมเครื่องอุปกรณ์ออกกำลังกายครบนะคะ ทั้งแบบ weight training แล้วก็ cardio ค่ะ รวมถึงมีเลาส์ด้วยค่ะ ระบบรักษาความปลอดภัยของโครงการค่ะ ดูแลกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี แล้วก็รปภค่ะ การขับรถเข้าออกสำหรับลูกบ้านนะคะ จะเป็นระบบอ่านป้ายทะเบียนอัตโนมัติค่ะสำหรับถ้าเวลาเพื่อนมาหาค่ะ สามารถลงทะเบียนผ่านแอปรู้ใจได้เลยค่ะ แล้วก็ยังมีโหมดห้ามรบกวนด้วยนะคะ เพื่อความเป็นส่วนตัวของลูกบ้านค่ะสำหรับค่าส่วนกลางของที่นี่นะคะ อยู่ที่ ห้าสิบสอง บาทต่อตารางวาต่อเดือนค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าบ้านที่นี่จะมีให้เลือกทั้งหมดคือ สาม แบบด้วยกันค่ะ พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นตั้งแต่ สี่ร้อยสามสิบสอง ตารางเมตร ไปจนถึง ห้าร้อยแปดสิบสี่ ตารางเมตรค่ะ วันนี้นะคะหญิงจะพาทุกคนมาดูบ้านหลังที่ใหญ่ที่สุดในโครงการค่ะ ชื่อแบบ Ethereal นะคะ ที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย ห้าร้อยแปดสิบสี่ ตารางเมตรนะคะ ฟังก์ชัน ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำค่ะ สอง ห้องแม่บ้าน หนึ่ง ห้องซักรีด แล้วก็ สี่ ที่จอดรถค่ะ บริเวณที่จอดรถนะคะ โครงการเตรียมระบบสำหรับการติดตั้ง อี วี Charger ไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ประตูเข้าบ้านเนี่ยจะมี สอง จุดด้วยกันเชื่อมจากพื้นที่จอดรถ หนึ่ง จุดค่ะ แล้วก็ประตูทางเข้าหลักด้านนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นทางเข้าหลักของบ้านนะคะ ซึ่งเขาออกแบบให้มีซุ้มโค้งด้านหน้านะคะ หรูหราแล้วก็ luxury มากๆเลยค่ะ สอดรับกับช่องแสงนะคะ ที่เป็นซุ้มโค้งเช่นเดียวกันค่ะ ตรงนี้นะคะจะมีบันไดแล้วก็มีทางลาดนะคะ เพื่อใช้งานกับรถเข็นเด็ก รถเข็นผู้สูงอายุได้สะดวกค่ะ ส่วนประตูก็จะเป็นประตูบานคู่นะคะ แล้วก็เป็นบานสวิงค่ะ พอเราเปิดประตูเข้ามาในบ้านนะคะ ก็จะเจอกับ foyer หรือว่าโถงต้อนรับของบ้านหลังนี้ค่ะ ออกแบบให้เป็นเพดานสูง double volume นะคะ อยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ เมตรค่ะ ได้บรรยากาศโปร่งเพิ่มมากขึ้นค่ะ และบ้านที่นี่นะคะ แกรนด์บางกอกบูเลอวาร์ดบางนา กม สิบห้า เนี่ย มีการปรับฟังก์ชันแตกต่างจากแกรนด์บางกอกบูเลอวาร์ดเดิมนะคะ ที่เป็นบันไดวนค่ะ ถัดจาก foyer เข้ามานะคะ พื้นที่ตรงนี้จะเป็น Open Plan ค่ะ ต่อเนื่องถึงกันได้หมดเลยนะ สามารถจัดฟังก์ชันการใช้งานได้หลากหลายค่ะ อย่างบ้านตัวอย่างนี่นะ เขาทำเป็นโซน dining หรือว่ามุมรับประทานอาหารขนาดใหญ่ค่ะ สามารถวางชุดโต๊ะขนาด สิบถึงสิบสอง ที่นั่งได้สบายๆเลยค่ะ และถ้าเราจะทำ living อีกหนึ่งจุดสำหรับบริเวณนี้ก็สามารถทำได้ หรือจะทำทั้งโซนนะคะ เป็นพื้นที่สำหรับการจัดปาร์ตี้ได้เลยนะคะ มุมรับประทานอาหารอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็น island แล้วก็พื้นที่เตรียมอาหารค่ะ เป็นเคาน์เตอร์บาร์เก๋ๆได้เลย รองรับแขกที่มาบ้านได้ถึงประมาณ ยี่สิบ คนเลยนะทุกคน เพราะว่าพื้นที่คือกว้างมากๆเลยค่ะ บริเวณนี้เป็น Kitchen Area ค่ะ หรือว่าพื้นที่ครัวฝรั่งนะคะ จะเห็นว่าทั้ง สาม ฟังก์ชันเนี่ยมีพื้นที่ต่อเนื่องถึงกันได้สะดวกค่ะ อันนี้โครงการเขาตั้งใจนะคะ เพื่อให้การใช้งานของพื้นที่เนี่ยมีความเชื่อมโยงกันนั่นเองค่ะ ด้านในนะคะจะได้พื้นที่ใช้สอยเยอะเลยค่ะ มีเคาน์เตอร์ทั้งสองฝั่งได้เลยนะคะ หรือว่าจะทำเป็น island ทำเป็นโต๊ะรับประทานอาหารเพิ่มเติมตรงกลางนี้ก็ได้ค่ะ และบริเวณนี้นะคะ โครงการติดตั้ง Heat Detector ไว้ให้ค่ะ รวมถึงมี Smoke Detector ให้อีก เจ็ด จุดภายในบ้านค่ะ ตรงนี้จะเป็นโซนซักล้างทางด้านหลังบ้านนะคะ ได้พื้นที่เยอะเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำครัวไทยแยกส่วนเพิ่มเติมนะคะ อันนี้โครงการเตรียมระบบน้ำระบบไฟไว้ให้เรียบร้อยค่ะ เรามาติดตั้งเคาน์เตอร์ได้แบบบ้านตัวอย่างนี้เลยค่ะ นี่ส่วนด้านนี้ค่ะ จะเป็นห้องซักรีดค่ะ แยกเป็นสัดเป็นส่วนให้ชัดเจนเลยค่ะ แล้วโครงการเขาก็ติดตั้งกระจกไว้ให้แบบนี้ด้วยนะทุกคนส่วนโซนนี้ค่ะเป็นห้องของคุณแม่บ้าน ซึ่งบ้านหลังนี้นะจะมีให้ถึง สอง ห้องแม่บ้าน พร้อมกับห้องน้ำนะคะ ที่มีส่วนอาบน้ำไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ชั้นหนึ่งนะคะยังมีห้องน้ำสำหรับรับแขกหรือว่า powder room ค่ะ จะอยู่โซนด้านหน้าบ้านนะคะ ถัดจากประตูที่เชื่อมจากพื้นที่จอดรถค่ะ ตรงนี้เลยค่ะบ้านทุกหลังนะคะ โครงการติดตั้งระบบสัญญาณการขโมยแบบ magnetic แล้วก็ shock sensor รวมถึง video door phone ให้ด้วยค่ะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการอยู่อาศัยเพิ่มมากขึ้นค่ะ และความพิเศษของบ้านหลังนี้นะคะ อีกหนึ่งฟังก์ชันคือ โครงการเขาออกแบบให้มี courtyard ค่ะ บริเวณด้านหน้าบ้านค่ะ จุดเด่นก็คือตรงนี้ใช้เป็นพื้นที่สีเขียวหรือว่าปลูกต้นไม้ขนาดใหญ่ค่ะ ทำให้เรารู้สึกถึงการอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติเพิ่มมากขึ้นนะคะ จากเดิมเนี่ยเรามองสวนด้านหน้าบ้านค่ะ แต่พอมี courtyard นะคะ เราจะรู้สึกถึงว่ามีสวนอยู่ในบ้านของเราเองค่ะ บวกกับการออกแบบให้ประตูนี้นะคะ เชื่อมต่อพื้นที่ด้านในบ้านแล้วก็นอกบ้านได้ถึงกันอย่างสะดวกเลยค่ะ โซนนี้จะเป็น living area หรือว่าห้องนั่งเล่นรับแขกนะคะ ซึ่งจะได้ความเป็นส่วนตัวมากๆเลยค่ะทุกคน พื้นที่กว้างค่ะ สามารถวางโซฟาขนาดใหญ่ได้ถึง สอง ตัวนะคะ แล้วก็มองเห็น courtyard ด้านหน้าบ้านได้ด้วยค่ะ ซึ่งบ้านตัวอย่างหลังนี้นะคะ โครงการจะมีการทุบผนังฝั่งด้านข้างบ้านค่ะ เพราะว่าผนังที่เนี่ยเขาจะเป็นอิฐมวลเบานะคะ สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานได้ แล้วก็ทำเป็น glass house สวยๆแบบนี้เพิ่มพื้นที่การใช้งานของบ้านได้อีกค่ะ ห้องนอนที่ ห้า ค่ะ จะอยู่ที่ชั้นล่างนะคะ ออกแบบรองรับการทำเป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุค่ะ ด้านในเราสามารถวางเตียงไซส์ใหญ่ได้สบายๆนะคะ แล้วก็มีพื้นที่สำหรับการจัดวางฟังก์ชันอื่นๆ เพิ่มเติมได้ค่ะ ที่สำคัญเลยค่ะ ห้องน้ำนะคะ ออกแบบรองรับการใช้งานของผู้สูงอายุค่ะ ประตูห้องน้ำกว้างพื้นไม่มีสเต็ปนะคะ แล้วก็มีราวจับช่วยพยุงตัวค่ะ รวมถึงมีช่องแสงกระจกขนาดใหญ่ค่ะ เปิดระบายอากาศได้ดีค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองกันต่อค่ะทุกคน และตรงนี้นะคะจะมีห้องเก็บของขนาดใหญ่ให้ด้วยค่ะ พอเราเดินบันไดขึ้นมานะคะ ก็จะเจอกับ Family Area หรือว่ามุมนั่งเล่นพักผ่อนส่วนตัวของครอบครัวค่ะ จุดนี้นะคะเราวางโซฟาตัวใหญ่ได้นะคะ แล้วก็ทำเป็นมุมนั่งดูทีวีกับครอบครัวได้เลย หรือว่าจะทำพื้นที่สำหรับนั่งทำงานเพิ่มเติมอีกก็ยังได้ค่ะ ที่สำคัญเขามีพื้นที่เชื่อมต่อกับที่ระเบียงหน้าบ้านด้วยค่ะ ด้านหน้าบ้านนะคะก็จะเชื่อมต่อกับระเบียงขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เราสามารถทำเป็นมุมนั่งเล่นพักผ่อนส่วนตัวเพิ่มเติมได้นะคะ เปลี่ยนบรรยากาศจากในบ้านนะคะมานั่งเล่นตรงนี้ค่ะ รับลมชมวิวเพิ่มเติมได้ ซึ่งโครงการเขาจะมีพื้นที่สำหรับ Pocket Garden ไว้ให้ค่ะ แล้วก็ปลูกต้นไม้ที่เป็นมาตรฐานไว้ให้ด้วยค่ะ ชั้นนี้จะมีทั้งหมดคือ สี่ ห้องนอนนะคะ เดี๋ยวเราดู Master Bedroom มันก่อนเลยค่ะ จะอยู่ปีกหนึ่งของบ้านนะคะ พื้นที่ห้องคือกว้าง และความพิเศษของ Master Bedroom นะคะ เวลาเราเดินเข้าห้องมาสามารถมองลงไปด้านล่างนะคะ เห็นพื้นที่สวนสีเขียวของ courtyard บ้านเราได้เลยค่ะ ส่วนทางด้านซ้ายมือนะคะ จัดเป็นพื้นที่ Walk-in Closet หรือว่าห้องแต่งตัวขนาดใหญ่ค่ะ สามารถ built in ตู้เสื้อผ้าได้ทั้งแถบเลยนะคะ วาง island ตรงกลางทำเป็นโต๊ะแต่งตัวเพิ่มเติมนะคะ ก็ยังไม่รู้สึกอึดอัดค่ะ เพราะว่าเขามี space ที่กว้างมากๆค่ะ และนี่คือ Master Bathroom นะคะ ห้องน้ำใหญ่ที่สุดของบ้านหลังนี้ทุกคน ความพิเศษมีหลายอย่างมากๆค่ะ อ่างล้างหน้าของเขาจะเป็นแบบ His and Her ใช้งานพร้อมๆกันได้ สอง คนค่ะ แล้วก็มีอ่างอาบน้ำให้ด้วยนะคะ เป็นแบบลอยตัวค่ะ เราสามารถแช่น้ำไป แล้วก็ดูพื้นที่สีเขียวส่วนตัวด้านนอกของเราได้ด้วยนะคะ ซึ่งพื้นที่ด้านนอกนะคะ โครงการจะทำเป็นพื้นที่สีเขียวปลูกต้นไม้ตามมาตรฐานไว้ให้ค่ะและ shower box นะคะ หรือว่าห้องอาบน้ำเนี่ยจะมีความพิเศษนะทุกคน จะมี shower jet ให้นะคะ เอาไว้สำหรับนวดตัวนะคะ เวลาทำงานมาเหนื่อยๆ ก็สามารถช่วยให้ผ่อนคลายร่างกายของเราได้ รวมถึงมี rain shower hand shower ให้ครบเลยค่ะ ส่วนโถสุขภัณฑ์ในห้อง Master Bathroom นะคะ จะเป็นแบบอัตโนมัติค่ะ ส่วนโซนนอนหรือว่าห้องนอนนะคะ จะอยู่ด้านในสุดค่ะ ออกแบบให้ได้ความเป็นส่วนตัวเพิ่มมากขึ้นค่ะ พื้นที่ใช้สอยด้านในเนี่ยก็ได้เยอะนะคะ สามารถวางเตียงไซส์ใหญ่พิเศษได้เลยค่ะ แล้วก็มีพื้นที่สำหรับการจัดฟังก์ชันอื่นๆเพิ่มเติม จะทำเป็นโซฟาเบดคู่แบบบ้านตัวอย่างนี้ก็มีพื้นที่นะคะ รวมถึงเขามีระเบียงส่วนตัวด้านหน้าบ้านด้วยค่ะ ห้องนอนที่ สาม แล้วก็ห้องนอนที่ สี่ ค่ะ จะอยู่โซนทางด้านหลังบ้านนะคะ ไซส์ห้องเนี่ยใกล้เคียงกันเลยค่ะ ใหญ่ทั้ง สอง ห้องนะคะ วางเตียง king size ได้สบายๆค่ะ แล้วก็ยังมีพื้นที่สำหรับการจัดฟังก์ชันอื่นๆ รวมถึงมีห้องน้ำส่วนตัวด้วยค่ะ จะปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานเป็นห้องอเนกประสงค์ก็สามารถทำได้ค่ะ และห้องนี้นะคะก็คือ Junior Master Bedroom ค่ะ ห้องนอนใหญ่ที่สุดรองจาก Master Bedroom นะคะทุกคน พื้นที่ใช้สอยกว้างนะคะ วางเตียง King Size หรือว่าใหญ่กว่า King Size ได้สบายๆค่ะ แล้วก็จัดวางฟังก์ชันอื่นๆได้ครบถ้วนเช่นเดียวกันนะคะ รวมถึงมีพื้นที่สำหรับทำ Walk-in Closet หรือว่าห้องแต่งตัวได้ด้วย มีห้องน้ำส่วนตัวที่มีความพิเศษก็คือมีอ่างอาบน้ำให้เช่นเดียวกันค่ะ ดูกันครบถ้วนทุกฟังก์ชันนะคะ กับบ้านตัวอย่างหลังที่ใหญ่ที่สุดในโครงการค่ะ ชื่อแบบบ้าน Ethereal ค่ะ พื้นที่ใช้สอย ห้าร้อยแปดสิบสี่ ตารางเมตรนะคะ ซึ่งบ้านทุกหลังค่ะ โครงการออกแบบให้รองรับการอยู่อาศัยได้ทุกๆ เจเนอเรชันค่ะ แล้วก็ยังมี Active Air Quality นะคะ ที่ช่วยเติมอากาศบริสุทธิ์ให้กับบ้านเรานะคะ ทำให้เราสูดอากาศบริสุทธิ์ได้ตลอดเวลาที่อยู่อาศัยภายในบ้านนะคะ และสะดวกสบายด้วยแอปพลิเคชันรู้ใจนะคะ ผ่านระบบ Home โอ เอส ค่ะ ที่ควบคุมและรองรับการเปิดปิดระบบไฟฟ้าค่ะ แกรนด์บางกอกบูเลอวาร์ดบางนา กม สิบห้า นะคะ ที่นี่เป็นคฤหาสน์หรูหลังใหญ่ที่ตอบโจทย์สำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านในโซนบางนาตราดนะคะ ที่ติดถนนใหญ่แล้วก็เดินทางสะดวกสบายค่ะ ฟังก์ชันการใช้งานรองรับการอยู่อาศัยได้ทุกๆเจเนอเรชันค่ะ ที่นี่ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามสิบ ล้านบาทนะคะ ส่วนบ้านตัวอย่างที่เราพาดูวันนี้นะคะ ชื่อแบบ Ethereal ค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านบาทค่ะ ตอนนี้โครงการมีโปรโมชั่นด้วยนะคะ ฟรีค่าใช้จ่ายวันโอน แล้วก็ฟรีค่าส่วนกลาง สอง ปีค่ะ ใครที่สนใจโครงการนะคะ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวหญิงจะแปะลิงก์ไว้ให้ค่ะ สุดท้ายนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่อง Home Buyers ของเราไว้ด้วยค่ะ หรือถ้าใครสนใจโครงการอื่นๆ สามารถค้นหาได้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท โฮม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าไปแล้วค่ะ